ชาวบ้านใช้มีเงินน้อยไม่สามารถจะใช้น้ำใสได้ใช่ไหมคะเราอยากจะรู้เรื่องนี้ค่ะ แต่ที่เราก็จ่ายค่าน้ำสูง ปกติเหมือนเราใช้น้ำใสเลยแต่เราก็ยังได้น้ำแบบนี้แล้วเราก็ยังไม่เคยได้รับ การดูแลที่ดีเลยอ่ะไม่เคยเอาน้ำให้กับชาวบ้านเลยน้ำดีๆไม่เคยส่งให้น้ำเลยจ้ะเรื่องปัญหาของเขาเนี่ยมันก็เป็นปัญหาของเขาที่เขาจะต้องดูแลเพราะว่าเขาคิดกับชาวบ้านเนี่ยเขาคิดเต็มที่เลยไม่ว่าจะเราขอใหม่เนี่ยเขาก็คิดเหมือนแบบ ขอลงท่อทีนึงก็หลายพันบาทค่ะที่เราเสียมาเนี่ยเสร็จแล้วพอเขาเป็นเหมือนคนขายเราเป็นเหมือนคนซื้อนะคะแต่เขาขายบริการอ่ะแต่เราเนี่ยเราลงตู้เราลงตู้ซักผ้าเราลงตู้หยอดเหรียญเนี่ย ตู้น้ำกดเหรียญเนี่ยเราขาดทุน
ได้ประสานงานกับให้กับหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะบริษัทที่เจ้าของสัมปทานคือ East Water นะครับร่วมกับทางเทศบาล นครสุรศักดิ์มนตรีนะครับในการที่จะ บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นนะครับคงจะจัดรถน้ำอย่างน้อย 2 หรือ 3 คันมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนะครับส่วนระยะต่อไปเนี่ยเราจะทำการสำรวจเรื่องของท่อส่งต่างๆนะครับให้มีความ เสถียรมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการ เพิ่มกำลังแรงดันของน้ำให้มีความแรงมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะได้ดันตะกอนต่างๆที่ตกค้างอยู่ในท่อเนี่ยให้มันหมดไปนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาทั้งระยะเบื้องต้นและก็ระยะต่อเนื่องไปครับ